สวัสดีค่ะ อู๋ วัชรชล พลับพลาทองค่ะ ตอนนี้อู๋ทำงานเป็น brand marketing นะคะ อยู่ที่บริษัทสกินแคร์แล้วก็ cosmetic ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพตัวเองมาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือกมากเลยค่ะ แล้วอู๋ก็เลือก Coway ให้ดูแลอู๋กับครอบครัวค่ะ สาเหตุที่เลือก Coway นะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์แล้วก็นวัตกรรมฟังก์ชันของ Coway นะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์กับตัวอู๋เองแล้วก็ผู้ใหญ่ที่บ้านมากๆเลย ยกตัวอย่างคุณแม่เลยค่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ใช้น้ำร้อน ตลอดทั้งวันทุกเวลา เช่น ลวกจานชามอาหารก่อนกินข้าว หรือว่าการจิบชาจิบน้ำอุ่นทั้งวัน หรือว่าคุณพ่อเองเนี่ยเวลาออกกำลังกายเสร็จ หรือว่าทำสวนเสร็จก็อยากกินน้ำเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ย Coway อ่ะค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยที่บ้านที่ต้องการทั้งน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็น ส่วนเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ หมดห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเขามีทีม Cody ที่จะเข้ามาคอยดูแลรักษาความสะอาด เพราะฉะนั้นวางใจได้เลย ไม่ว่าคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นไหนของ Coway ก็ตาม Cody จะเป็นคนดูแลคุณค่ะ และไหนๆวันนี้นะคะ มาหาอู่ที่บ้านแล้ว อู่ขออนุญาตแนะนำสูตรเครื่องดื่ม Infuse ที่อู่จะทำไปดูกันเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือ Infuse ในสูตรของอู่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่เพียงกดเลือกใช้อุณหภูมิห้อง เลือกจำนวนปริมาณ ซึ่งวันนี้อู่ใช้หนึ่ง cup แค่นั้นเองค่ะ สำหรับสูตร Infuse นะคะ สามารถ adapt กันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบกลิ่นไหนไม่ชอบกลิ่นไหนชอบผลไม้อะไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ